โอ อนุชิต ภูมิใจในสิ่งที่ทำแม้จะไร้งาน งานลดเพราะคำพูด บ้านหลังเล็ก โอ อนุชิต แสดงละครดีรับรางวัลแต่คนไม่ยอมรับ หากพูดถึงนักแสดงที่มีฝีไม้ลายมือระดับเทพของวงการบันเทิงบ้านเรา คนหนึ่งที่หลายๆคนยอมรับและนึกถึงนั่นคือนักแสดงหนุ่ม โอ อนุชิต สพันพงศ์ นักแสดงเจ้าบทบาทที่เดินบนเส้นทางบันเทิงมากว่า ยี่สิบ ปี จากแดนเซอร์สู่นักแสดงตัวพ่อ การแสดงก็มีเจเนอเรชั่นของมัน เมื่อเรารู้สึกการแสดงก็คือการแสดง แค่เราเชื่อในสิ่งที่เรากำลังจะแสดงและกระทำมันออกไป ก็เป็นการแสดงแล้ว แต่จากที่เราได้ร่วมงานกับนักแสดงรุ่นพี่ หรือรุ่นก่อนหน้านี้เราก็พบว่าการแสดงมันต่างกัน จนกระทั่งได้มาแสดงกับนักแสดงเด็กๆ มันก็ต่างกัน เราได้รู้ว่ามันมียุคของการแสดงจริงๆ อาชีพนี้ทำให้เราฝืนตัวตนตัวเองบ้างไหม ไม่มี ทุกอันเป็นประสบการณ์ที่ดีหมด โอจะไม่ปฏิเสธในการกระทำใดๆเพียงเพราะโอเป็นดารา ถ้าโอจะทำโอก็ทำ ถ้าจะไม่แบบดาราเขาไม่ทำกัน ไม่ ไม่ใช่เราละ เรื่องหัวใจเห็นบอกว่ามีแฟนแล้ว คบกันปีกว่า เรามีคนที่เราคุยอยู่ มีแฟนไหมก็คงเรียกแฟนได้ เราชอบโมเมนต์ที่พูดคุยว่าเป็นแฟนกันไหม แล้วได้คำตอบมาว่าเป็น สำหรับเรามันเป็นโมเมนต์ที่ดี คนนี้เขาเป็นเพื่อนของเพื่อน อยู่ในแวดวงใกล้ๆตัว แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาอยู่ในวงการบันเทิง คุยกันมาหกเดือน แล้วเราก็เริ่มคุยกันจริงจัง แต่ไม่ค่อยถ่ายรูปลงไอจี คือเรามีการพูดคุยกันว่าการเป็นแฟน มันไม่จีรังเท่าการเป็นเพื่อน ได้ข่าวว่ามีหนุ่มใหญ่เคยจะจ้างโอไปทานข้าวมื้อละแสน จริงหรือเปล่า ตอนที่คนคนนั้นโทรศัพท์มาจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้โอไม่ได้ออกมาพูด ถามว่ามีไหมก็เคยมีคนอยากจะรู้จัก อยากกินข้าวด้วย ตอนนั้นเราก็ถามเขาว่ากินข้าวแค่สองคน เขาก็พูดประมาณว่าเป็นงานเลี้ยงบริษัท แต่ดูพูดแบบอ้ำๆอึ้งๆในการตอบคำถาม เราก็เริ่มรู้สึกไม่ชัดเจนก็ปฏิเสธเขาไปครับ แสดงว่าตอนนี้เรากำลังกดถอยหลังให้ชีวิต เราว่าเรากดถอยหลังให้ชีวิตตัวเองตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่องโหมโรงแล้วนะ เร็วไปหรือเปล่า จริงๆครับ โอรู้สึกว่าโอไม่น่าที่จะทำให้พีคได้มากกว่านั้นแล้วนะ พอเราเริ่มเล่นละครเรารู้สึกได้แหละว่าตอนที่เขาส่งบทมาให้เรา มันทำให้เรารู้แล้วว่าเราอยู่ในระดับไหน ตำแหน่งไหน เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วมีช่วงที่เข้าวงการใหม่ๆ ก็ยังได้เข้าชิงอยู่บ่อยๆ พอวันหนึ่งไม่ได้เข้าชิงเราก็เริ่มคอนเฟิร์มตัวเองไปเรื่อยๆ คือเราไม่ได้น้อยใจนะ แต่ว่าเราเข้าใจ เราเข้าใจจริงๆ เพราะฉะนั้นรางวัลนักแสดงชายแห่งปี มันเกินฝันมากๆ ในวันที่โอเข้าใจ ทำความเข้าใจเรียบร้อยว่าเราคงค่อยๆตกลงแล้วมั้ง แต่วันนี้มันดีมากๆเลย